รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสค่ะพี่เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะตัวนี้เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักค่ะพี่เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ย้วยนะเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆผ้าเทพเลยตัวนี้งานจะเป็นคอปกแบบนี้พี่และซิปตรงนี้รูดได้จริงและมีมุกตุ้งติ้งหนึ่งนะคะแขนใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้นะและก็มีกระเป๋าล้วงค่ะตรงนี้ทั้งสองข้างใช้งานได้นะพี่และงานตีเกตตรงนี้นะใส่และดูมีทรงนะคะตีเกตทั้งสองข้างนะส่วนด้านหลังพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้านุ่มยืดใส่สบายเนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดตัวเนี้ยใส่ยาวๆเป็นปีเลยพี่คุ้มมากๆนะส่วนด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสี่สิบนิ้วนะคะพี่งานเป็นชุดเดรสนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะพี่เป็น feel ใส่สบายๆค่ะตัวเนี้ยนะ ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่หนึ่งแปดห้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังค่ะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะพี่ตัวเนี้ยตัวนี้นะคะพี่แดงของจริงจะเข้มกว่าในกล้องนะสำหรับแม่ค้าคือแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้เลขสีแดงนะคะและอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่จะเรียกว่าสีเขียวนะคะพี่ลายเป็นแบบนี้ให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทค่ะผ้าดีมากๆใส่ยาวๆคุ้มๆเลยให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่และอีกหนึ่งสีนะคะพี่ตัวนี้นะถ้าพี่รับนะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะพี่สำหรับ สำหรับหนูเห็นออกเป็นแดงออกส้มๆนะลูกค้าไม่เข้มมากค่ะตัวนี้ให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะคะพี่ผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้นะหนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะ รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสค่ะพี่เป็นเดรสผ้ายืดวูลเวฟนะตัวนี้เนื้อผ้าจะมีน้ำหนักค่ะพี่เนื้อผ้าทิ้งตัวผ้าตัวนี้ซักไม่ต้องรีดเลยใส่ได้ยาวๆค่ะพี่เนื้อผ้าไม่ย้วยนะเนื้อผ้าเขาจะนุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆผ้าเทพเลยตัวนี้งานจะเป็นคอปกแบบนี้พี่และซิปตรงนี้รูดได้จริงและมีมุกตุ้งติ้งหนึ่งนะคะแขนใส่สบายนะคะพี่ตัวนี้นะและก็มีกระเป๋าล้วงค่ะตรงนี้ทั้งสองข้างใช้งานได้นะพี่และงานตีเกตตรงนี้นะใส่และดูมีทรงนะคะตีเกตทั้งสองข้างนะส่วนด้านหลังพิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้านุ่มยืดใส่สบายเนื้อผ้าไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดตัวเนี้ยใส่ยาวๆเป็นปีเลยพี่คุ้มมากๆนะส่วนด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวสี่สิบนิ้วนะคะพี่งานเป็นชุดเดรสนะเป็น free size มีไซส์เดียวค่ะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยนะพี่เป็น feel ใส่สบายๆค่ะตัวเนี้ยนะ ให้พี่แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่หนึ่งแปดห้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้นะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังค่ะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะพี่ตัวเนี้ยตัวนี้นะคะพี่แดงของจริงจะเข้มกว่าในกล้องนะสำหรับแม่ค้าคือแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้เลขสีแดงนะคะและอีกหนึ่งสีนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่จะเรียกว่าสีเขียวนะคะพี่ลายเป็นแบบนี้ให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทค่ะผ้าดีมากๆใส่ยาวๆคุ้มๆเลยให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่และอีกหนึ่งสีนะคะพี่ตัวนี้นะถ้าพี่รับนะพี่พิมพ์ว่าสีแดงนะพี่สำหรับ สำหรับหนูเห็นออกเป็นแดงออกส้มๆนะลูกค้าไม่เข้มมากค่ะตัวนี้ให้แค่หนึ่งแปดห้าเท่านั้นนะคะพี่ผ้าดีและทรงสวยมากๆตัวนี้นะหนึ่งแปดห้าเท่านั้นค่ะ